ปกติแล้วนะคะผึ้งเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ ก็จะออกแทบทุกวันเลยนะคะแล้วชอบออกมาวิ่งกลางแจ้งค่ะ สิ่งที่ผึ้งต้องเจอนะคะ นี่เลยค่ะแดดค่ะ เจอแรงมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ผึ้งจะต้องดูแลตัวเองนะคะ นั่นก็คือ ครีมกันแดดค่ะ ตัวนี้นะคะผึ้งจะขาดไม่ได้เลยค่ะผึ้งลองมาหลายสูตรมากๆแล้วนะคะ สูตรอื่นๆที่ผึ้งเคยลองมาแล้วนะคะ เวลาที่ต้องออกมาวิ่งกลางแจ้งแบบนี้นะคะ เยิ้มเป็นคราบเต็มเลยค่ะ บางทีไม่ได้ส่องกระจกนะคะ แล้วรู้สึกว่ากลับมาถึงบ้านโอ๊ยทำไมหน้าฉันเยินแบบนี้
ครีมกันแดดกุหลาบออร์แกนิกของ Coconut Garden นะคะ เป็นกันแดดที่ไม่ทำให้ผึ้งแพ้เลยค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ซึมสู่ผิวง่ายมากๆ เป็นสีเบจอ่อนๆนะคะทาเสร็จแล้วหน้าไม่ลอยค่ะ เรียบเนียนและผิวดูดีขึ้นมาก
กันแดดของ Coconut Garden นะคะ เป็นกันแดดออร์แกนิก 100% เลยค่ะ ผึ้งนะคะลองใช้แล้วนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะคะ หน้าของเราไม่เป็นคราบเลยค่ะ ผิดจากตัวอื่นๆที่ลองใช้มานะคะ หน้าเป็นคราบเยิ้มเลยค่ะ เพราะเหงื่อเพิ่งออกเยอะมาก กันแดด Coconut Garden นะคะ เป็นกันแดดคุณภาพสูงมากค่ะ ที่มีประสิทธิภาพในการกันแดดสูง ใครที่ชอบทากันแดดแล้วไปว่ายน้ำนะคะ ผึ้งแนะนำเลยค่ะ ไม่ทำลายปะการังนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ผึ้งชอบในครีมกันแดด Coconut Garden นะคะ นี่เลยค่ะ กล่องกระดาษของผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นกระดาษคราฟค่ะ ช่วยลดโลกร้อนด้วย อันนี้สนับสนุนมากเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ผึ้งแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ ไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออร์แกนิก 100% แน่นอนไม่ทำลายผิวเรานะคะ ทนต่อแดดนะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มเป็นคราบด้วยค่ะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ ไปสั่งกันได้เลยค่ะ